มาดูคนติดเหล้าติดยานะว่าถ้าสมมติว่าไอ้โหลเนี่ยมันไม่อยู่เนี่ยมันจะเป็นยังไง
เฮ้ย มึงเอาอะไรไปอ่ะ ไอ้ไอ้อุ้ย
น้ำลายติดคอครับ
นี่ทำ
ก็วันนี้นะครับเราจะมาถ่ายคลิปแกล้งกันอีกเช่นเคยนะครับอ่ะว่ากันไปอ่ะ
มานี่มานี่มานี่ทุกคนมานี่ คือไอ้ตีติดเบียร์แบบจัดเลยอะติดเบียร์ติดเหล้าจนมันเนี่ยมันดองเนี่ยเหล้าบ๊วยมันดองนานยัง
สามเดือนได้ปะ
ประมาณสามเดือนนะครับผมคือช่วงที่มันแบบว่าเหล้าบ๊วยมันฮิตอะไอ้นี่ดองเลยซื้อมาแบบดองเลยนะครับเพราะว่ามันติดแบบติดจัดอะ
ปีนึงอะถึงจะได้กินได้อันเนี้ยโคตรนาน
ใช่เดี๋ยวมาดูเอางี้ดีกว่ามาดูคนติดเหล้าติดยานะว่าถ้าสมมติว่าไอ้โหลเนี่ยมันไม่อยู่เนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะทุบเลยนะเดี๋ยวมึงโยนเลยนะทุบเลยนะแล้วมึงสั่งสอนไอ้ตีนะพี่เหล้ายาอะไรมันไม่ดีสอนมันอะให้มันสำนึกอะ
แต่ว่าพี่ต้องห้ามด้วยนะ
เดี๋ยวกูจะคอยเสียมเออเออขอห้ามมัน
ห้ามห้ามอย่าเสี่ยม
นี่ครับกางเกงสามารถไปซื้อได้นะครับพวกแรปเปอร์ก็ใส่กันพวกสนุปด็อก จริงเมื่อวานโทรสั่งเมื่อวานโทรสั่งกู
วิทคาลิฟา เยส
วิทคาลิฟาพวกจัสตินบีเบอร์สั่งกันเต็มเลยกูบอกโอ้โหผมไม่ได้ส่งต่างประเทศครับ sorry จริงๆอยากมาก็ต้องมาบ้านวังทะลุ
เฮ้ย มึงเอาอะไรไปอ่ะ ไอ้ไอ้อุ้ย ไอ้ไอ้
เราเบียร์มันไม่ดีพี่
กูยันโคมไปนู่น
กินเลย
มึงอะไรทิ้งไอ้นี่ แม่งเล่นไม่รู้เรื่องเดินแล้วมึง มึงถ่าย
กูไม่ได้ถ่ายครับพี่ ไอ้หลังก็บอกไอ้หลังมันจะบอกอะไรมึงอ่ะ
มึงเล่นเดี๋ยวนี้มึงเล่นเริ่มไม่รู้เรื่องกันแล้วนะ
ไอ้ไอ้หลัง
เขาเป็นคนวางแผนกับผมเขาบอกให้ผม มาเดินมาบอกพี่อย่างนี้
มึงบอกว่า
แล้วกูดองมาสองเดือนกว่า
ผมไม่เกี่ยว
ก็มันสั่งให้ผมโยนอ่ะ
เชื่อกูเราเรายาอะไรมันไม่ดีหรอก
พี่อะไรดักตัง
ไม่กูจะดองไว้มันต้องดองปีหนึ่งนะกว่าจะกินได้แล้วกูดองมาสองเดือนกว่าแล้วเนี่ยแล้วคือกูต้องเริ่มใหม่
ดีหรอก เริ่มนับนับนับหนึ่งใหม่
มันก็มันบอกให้ผมเอามาเพี้ยง
แล้วก็บอกมึงไปตายมึงไปไหม
เขาเป็นคนบอก
ไม่ไป
แล้วมันก็ต้องของกูไปมัน
ไม่ใช่ก็อันนี้มันไม่ดีไม่ใช่เหรอ เอออย่าดิเฮ้ย
มานี่
เริ่มนับหนึ่งใหม่คนเราอะ
น้ำหนึ่งน้ำหนึ่ง น้ำหนึ่งไป
ก็มันมันปลาแล้วกูไม่ได้ปลาเนี่ยมึงจะมาทำอะไรกู
แล้วไม่แล้วมึงถ่ายอะไรก่อนแล้วมึงถ่ายอะไร
ไอ้นี่มันสั่งอ่ะ
ก็คุยกับพี่เขามึงอย่าหนีมึงอย่าหนีปัญหา
มึงจะหนีไปไหน
ผมไม่ได้
มึงบอกเหตุผลเลยว่ามึงปลาเพราะอะไรอ่ะ
เพราะไม่อยากให้พี่กินเหล้า
เห็นไหมล่ะ
แล้วมาโยนต่อหน้ากู
ก็ให้เห็นไปเลยว่าเราไม่ดีแล้วเนี่ยด่าขนาดนี้ยังเอาเบียร์มากินอีก
เออ
แล้วเสือกอะไรกับกูอะ
ก็กูบอกมันไม่ดี
แล้วกูขอตังค์มึงแดกหรือเปล่า
ยาย
กูขอตังค์มึงแดกกูบอก
เฮ้ยพอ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 โอเคครับพอพอ
กูขอตังค์มึงแดกหรือเปล่า
เดี๋ยวไปหมักใหม่งั้น เดี๋ยวไปหมักใหม่
มึงไปซื้อมาให้กูใหม่ตอนนี้
ซื้อที่ไหนอ่ะ
เห็นไหมล่ะแล้วมันหายากก็ด้วยเนาะ
ตอนนี้
แล้วดองพุทราแทนได้ไหมพี่
นะพี่
ปีหนึ่งมีหนึ่งหนบวยอ่ะ
ใช่พี่
มันเนี่ย
เคเคเคขอโทษโอ้โหติเฮ้ยพี่วางยี่
นั่นน่ะ
กูบอกเลยไม่สมควร
ที่โอ้ย ทำไมมึงต้องทำทำไมมึงต้องทำแบบนี้
ก็ไอ้หลังบอกว่ามันไม่ดีเออผมก็เห็นด้วยกับ
ทำไมมึงทำ
ไม่เกี่ยวไอ้อย่างนี้ไม่ทันพูดเลยเลย
ไอ้หลังถ้าเกิดไอ้หลังสั่งมึงไปตายมึงไปไหมมึงก็บอกว่ามึงไม่ไปแล้วทำไมมึงต้องมาทิ้งของกู
หนูจะสั่งทำไมพี่ตีกินหนูก็มีความสุข
เออ
เขาเป็นคนบอกให้หนูสั่งทำทุกอย่าง
เออเห็นไหมล่ะ
พี่บังช่วยพูดดี
ไม่พูดอะไรมึงไปตามมึงเขาอะ
ไม่ทำไมมึงต้องเล่นอะไรไม่รู้เรื่องแล้วกูถาม
มึงถามมันดิ
กูถามทำไมต้องเล่นอะไรไม่รู้เรื่องนะ
กูก็บอกแล้วโอ้ย
เรื่องอื่นมีให้ทำเยอะแยะทำไมมึงต้องมาโยนอะไรของกูแบบนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ตี๋ขอพี่ตี๋พี่ตี๋เดี๋ยวผมดองให้ใหม่เดี๋ยวผมดองอุ้ยอุ้ยเล็บ อุ้ยโดนเล็บ
ไปหามันเลยบ๊วยอะ
อย่ามาทะลึ่ง
ครับเดี๋ยว
แล้วบ๊วยหายากด้วย
ไปซื้อมาคืนกูแล้วทำไงก็ได้ให้มันครบสองเดือน
เอาพุทธาแทนได้ป่ะล่ะ
เดี๋ยวกูจะพุทธาหน้ามึงตอนเนี้ย
โอเคโอเคโอเค
ไปเอามาคืน
เออเดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวไปซื้อให้
ตอนนี้
พี่สั่งมาจากที่ไหน
ในไอจี
อินสตาแกรมนะเดี๋ยวจัดการให้
ตอนนี้ตอนนี้
มันเท่าไหร่อ่ะ
พันสอง
เอาตังค์มาก่อนดิเดี๋ยวซื้อให้
แล้วมึงทำของกู
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวจ่ายให้เดี๋ยวไปเอาตังค์ที่บ้าน
เร็วๆ
เรียบร้อยสั่ง เฮ้ยผมอยากเล่นผมอยากเล่นผมสั่งจริงผมสั่งจริง
กูปาจริงนะ
เฮ้ยมึงอย่าตายด้วยเทวัน
ปา
ไม่ใช่เทวิน
อุ้ย
สั่งให้พี่เขาเลย
สั่งละ สั่งเล่นแต่ไม่รู้เรื่องปัญญาอ่อนมั้งควายเนี่ยถ้าเกิดกลัวโทรศัพท์ไงเพี้ยงมั้งอ่ะ
แล้วกูบอกเลย อืม
เอาไหมล่ะ
จริง
มึงเอาไหม ยิ่งดองนานยิ่งมีราคามูลค่าเริ่มเพิ่ม
ใช่ครับแล้วไปขายแล้วได้แพงกว่าพันสองเนี่ย
ใช่
หนึ่งปีอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปซื้อให้ใหม่แล้วกัน
แล้วบ๊วยอย่างเงี้ย
มึงอย่าพูดแต่ปากได้ไหมมึงซื้อตอนนี้ได้
แล้วแล้วบ๊วยที่เขาดองดองเหล้าอย่างเงี้ยมันไม่ไม่ได้ปลูกได้ทุกวันด้วย
ไม่มันไม่ได้ผลผลิตตลอด
ได้ได้ผลผลิตตลอดกูไม่เชื่อไงกูไม่เชื่อ
กูว่ามึงเนี่ยตัวดีแล้วนี่ก็ถ่ายอะไรไม่รู้เรื่องเด้อ
เอาก็กล้องถ่าย
เล่นอะไรกันไม่รู้
เจอเลยคนคนตี
เออเจอแต่คนกวนส้นตีน รวมหัวกันมา
ไม่ได้รวมหัวครับ
พี่ไม่เคยไปทำของรักของหวงเลยถ้าเกิดกลัวแบบบิ่งไม่ รู้สึกไง
มึงอนาจารย์อ่ะ
ถ้าเกิดกลัวแบบบิ่งมาทุ่มทิ้งอ่ะเอาไง
อันนั้นน่ะลงทุนของจริงอันนี้ไม่ได้ลงทุนลงทุนก็หวังได้กำไรลงทุนหัวใจก็หวังได้คุณ
เห็นขาดทุนทุกที
สมควรแล้วแค่นี้ยังน้อยไป <laughs> โอเคโอเคโอเค
โอเคไปไปซื้อมากูมาคืนกูก่อนแล้วค่อยโอเคอ่ะ
มึงฟังกูนะมันไม่อร่อยขนาดนั้นหรอกกูเคยกินแล้ว
กูยังไม่เคยไง
กระจอก
บางคนเขาดองแบบใส่ตุ่มใส่อะไรกันเยอะแยะ
โอ้ยกูผ่านมาหมดแล้วไอ้เรื่องดองเหล้าเนี่ย
ตุ่มเนี่ย ตุ่มตีน เดี๋ยวลองใส่ตุ่มตีน อันนี้หยอกนี่ขอโทษขอโทษจ้ะ
งองอ่ะ
ขอโทษจ้ะขอโทษ
อ๋อ
อุ้ยพี่ตีไม่เอา เจ็บเจ็บเจ็บ
เหล้าขวดเดียวทำให้เกิดเรื่องมากมาย
เจ็บมือเนี่ยเจ็บมือเนี่ย เจ็บมือเนี่ยเจ็บมือ
แค่เหล้ามันจะละ
มันผิดกฎหมายปะเนี่ยเราเนี่ย
ผิดยังไงกูก็ให้ผิด
มึงไปเอาตำรวจมาจับไปโซ
กูเรียกแน่
โซจูก็เสียภาษี
มึงไปเสียให้ใครครับ
บริษัทเขาก็เสียไปดิเกี่ยวอะไรกับกูอ่ะกูก็เป็นผู้บริโภค
บริโภคก็ได้รู้แต่บริโภคแต่พอประมาณ
คนก็ดองเยอะกูเยอะแยะนี่กูดองที่ไหนเนี่ย
มึงเห็นนะไหนดิเอามาดิไม่เชื่อหรอก
TikTok อ่ะไปดูดิ TikTok อ่ะ
ติ๊กต่อเขาเขาดองเขาเพื่อแบบเป็นสมุนไพรแก้กระใสนี่นี่กินกะกะเอาเมากะเอาหน้าแดง
ไอ้ควายก็ปลูกแค่นั้นนะนะ
ก็กูกินกา
คนอื่นเขาดองกินเป็นสมุนไพรบำรุงร่างกายนี่กะทะเลาะวิวาทไอ้ ไอ้กะฆ่าคน
มึงดูดิมันพูดอย่างเงี้ยมันแบบ พูดให้กูดูแย่นะเว้ย
เอาเป็นว่าผมขอโทษเรื่องที่ผมทำเดี๋ยวผมสั่งให้ละ
กูไม่รับคำขอโทษ
นั่นเห็นไหมเขาไม่รับมึงก็นั่งดิ
กูไม่รับคำขอโทษกูต้องการของคืน
กูกำลังเคลียร์ให้มึงอยู่เนี่ยน้องพี่
แต่ผมขอโทษนะเพราะเขาเป็นคนสั่งผม
ตัวแรงไปเหมือนกันนะ
มึงก็ขับรถไปรุ่นสร้างตัวมึงไปซื้อมาให้กูด้วยเร็ว
ดองแล้วมันได้อะไรวะกินแล้วได้อะไรวะแล้ว เอา
เอาเอาเอา
กินกือกินกือกู
กิน
หวังดีนั่นน่ะ
กินกือ
กินกือกินกือ
คนรู้แม่นด่านนะเนี่ยเหล้าถ้าเป็นเหตุนะ
ไม่ไม่กูกลัวมันกัดหมา
อาการเมาเหล้าเมาเบียร์จะคิดอย่างเงี้ย กิ้งกือกัดหมาเอาลองกินข้าว
เอาไอ้ถ้าเกิดมันมีพิษล่ะมึงดูนี่เนี่ยไอ้ตัวนี้น้อยเนี่ย
เป็นไปไม่ได้ที่จะมีพิษ
เรียกวินีมาเทศดิ
พี่นี่
มันซัดให้ด้วยไอ้ตัวนั้นน่ะ
มามานี่หน่อยมานี่หน่อย
มานี่ ไอ้นี่โมโหจะต่อย
ต่อยเหรอ
พี่จ่าต่อยไปแล้ว
ใช่เหรอ
ก็เล่นปัญญาอ่อนเนี่ยใครก็ใครก็สั่งก็
เดี๋ยวก็ดองใหม่ได้
เห็นไหมล่ะ
แต่มันดองมาสองเดือนแล้วนะ
ไอ้ดองอีกสองเดือนเป็นไร
เออเห็นไหมล่ะ
ก็ย่นเวลาอีกกว่ากูจะได้กิน
นี่ไงสิงกินสิงมึงไปก่อนรอบวย
เออ
เนี่ยความคิด คิดได้แค่เนี่ยพวกมึงอะ
ดองสิง
แล้วมึงอะแดกอย่างกับอะไรแดกอย่างกับผู้เบียร์
นี่ลุงมาแล้วเอาเอางี้เปลี่ยนเปลี่ยนไปกินพวกม้ากระทืบลงนะเดี๋ยว
อะไร
แดงแดง
กูไม่ใช่สายนั้น
ซื้อให้ทั้ง
แดงแดงอ่ะ
เดี๋ยวกูซื้อให้ทั้งโหลเลย
กูไม่ได้กินอะไรบ้าข้างขนาดนั้นกูกินแต่พอประมาณแต่ว่าอันนี้กูกูดองไว้มันเป็นความภาคภูมิใจของกูครั้งหนึ่งกูเคยทำ
ความความฝันที่เป็นเรา
ฝันด้วย ต้องเล่า
ความฝันพวกกูคือวันตายทั้งนั้น
โอ้ ว่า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 ครั้งหนึ่งกูเคยได้ดองไว้ไงมันใช้เวลานานกว่าจะได้กินอ่ะความอร่อยมันต้องรอ
แล้วทำไมพี่ไม่ดองพวกมะม่วงผลไม้อะไร
กูดองไหม
ได้
หรืออะ
ดองไว้ก็แดกไม่ได้ต้องทิ้งอย่างเดียว เดี๋ยวของเหี้ย
เอางี้เอางี้เอางี้ เดี๋ยวมาไป เหนื่อยแล้วไม่รู้จะเอาไงต่อ จะมา แค่เราจะเอาอะไรตั้งหนา
ไม่แต่มึงไม่สมควรทำถูกแล้ว
มึงไม่สมควรมึงไม่สมควรดอง
ไม่ไม่
ไอ้กูเพี้ยงจริงไหมอันเนี้ย
อย่าอย่าอย่าขอร้องขอร้องขอร้อง
เอาจะทำไงขอโทษเปล่า
ไม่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 มึงทำให้กูตกใจ
เฮ้ยกูหมด
เออพูดมันจริง
อย่าอย่าขอร้องขอร้องอย่า ขอ
กินเบียร์ให้หมดขวดแล้วเมาให้หัวทิ่มร้านน้ำ แล้วเดี๋ยวให้นี่คืน
ขอขอ ขออย่าอย่าอย่า
เออเอาไป
เอาไปเอ่ย ของปัญญาอ่อนดองไว้ก็ปัญญาอ่อน
มึงอย่ามาแดกของกูแค่นั้นแหละ
อย่างกับน้ำลังสิต
น้ำรักส้นตีนใครจะแดก
มันอร่อยไหมน่ะ
อันนั้นแดกไม่ได้ลืม
พี่ไอ้คุณจะเค็ม
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย เอาดิตบปากตบปาก
ไอ้มึงอย่ายกหมูอย่างนั้นนี่
อืม
ตัวโคตรเหม็นเปรี้ยวอ่ะเหม็นแบบเหม็นอับเลยอ่ะ
สวนมะนาว
เอ้ยคลิปหน้าอาบน้ำให้หลังดีกว่า
หนูทนมาปีนึงไอ้ความเหม็นของพี่เนี่ยเหม็นแบบ
ไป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 ไกลสุดตีน
เหม็นบุหรี่โคตรเหม็นเลยอะแต่พี่ตีหอมอาบน้ำทุกวัน
อาบน้ำทุกวัน
โอยไปเรื่อย เฮ้ยรอบหน้าดองดองเหนื่อยหลัง
อู้ไม่เอาโหลน่าจะพังอ่ะ
ไปไปไปแดกให้อร่อยให้ตายไปไป
มึงไม่ได้ตายเพราะเหล้าเพราะเบียร์หรอกมึงตายเพราะตีนกูเนี่ย ทืบปากให้ด้วย
โอ้เปิดก็ผิดอัน